อะไรนะ
ไอ้คนมันเหล่ท่ออะ
อะไร
เหล่ท่อหล่อเท่
<laughs> อาหารอิตาเลียนนะคะทุกคน ไม่ได้ไปเมืองอิตาเลียน แต่ว่าได้กินที่เชียงตุงมันก็แบบว่า ดีแค่ไหนแล้วอะทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ อากาศเต้สตรอเบอรี่นะคะ เขาจะเปิดร้านเหมือน เอ้ยไม่ใช่สิ เขาแบบว่าสวนสตอนะคะ ทุกคน แต่ว่าตอนนี้เรามาอยู่จุดที่สถานที่แห่งใหม่ของเชียงตุงนะคะ ก็เราไม่มาก็จะพลาดไปไหม <laughs> ตอนนี้เราเพิ่งมาไง เราไม่รู้ว่าในเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกันเลย ดูบรรยากาศที่นี่ แล้วก็ดูว่าเห็นว่ามีน้ำตกด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบไหนเนาะ เราตามไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ไปค่ะ
ไง
โห บรรยากาศดีมากอะทุกคนมานั่งที่นี่แบบชิลๆดีนะคะ แต่ คนไม่ค่อยเยอะนะตอนนี้ คือแบบเรามาเช้ามาก
เพิ่งเปิด นะครับ
เช้า เรามาเช้านะคะ ก่อนที่จะสั่งไม่ต้องดูขนาดนั้นก็ได้ ดูกระเป๋าตังค์ดื่มจ้ะ <laughs> มาเที่ยวอะไรคะเนี่ย ลืมกระเป๋าตังค์ค่ะทุกคน คือแบบ เรามาดูกันว่าเขาติดราคาไว้อยู่เนาะ เขาติดราคาไว้นะ ก็ ยังดีนะที่เขาติดราคาไว้เราจะได้ไม่กล้าสั่งแบบของแพงไงด้วย <laughs> ตลกมาก มาเที่ยวแบบลืมกระเป๋าตังค์อะทุกคน ก็ตอนนี้สั่งน้ำดื่มนะคะ เดี๋ยวตอนนี้แดดเริ่มร้อนแล้ว เรามาเช้ามากเลยทุกคน เรามาเช้ามากประมาณ9 โมงนะคะเอ้ยไม่เอานาฬิกามานะคะ ตอนนี้ว่า เราสั่งแค่น้ำดื่ม ชาไต้หวันเนาะ ไต้หวัน ค่ะ สั่งนี่เองเหรอ <laughs> อันนี้ก็ต้องดูหน้าพี่ชายแล้วแหละ เพราะว่าเราไม่ได้เอามาก็ดูหน้าพี่ชายว่าเออสั่งแค่นี้เหรอ อยากกินอะไรก็ไม่ได้กินแล้ว คือลืมกระเป๋าตังค์ <laughs> ทุกคนไปดูกัน ไปดูบรรยากาศรอบๆกัน ไปค่ะ เรามาลองเปิดดูนะคะ ว่าเมนูมีอะไรบ้างเนาะ อ๋อ นี่คือเบียร์ อันนี้คืออะไรอะ
เขาเขียนว่าอาหารไทย
จอโยมิตอง
เขาเขียนว่าอาหารไทยนะ
อาหารไทย อันนี้คือ
ไทยฟู้ด
อะไร ชิกงเหรอ
ไหน
ยังนะ
ซี่โครง
ซี่โครง
ซี่โครงหมู
หมู
ซี่โครงหมูอบเปรี้ยว
อบ หมูอบเปรี้ยวประมาณ 9,000 เนาะ 9,000 จัด
9,000 จาน
อ๋อก็โอเคอันนี้กุ้งนี่ประมาณ10,000นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มัน 10,000
กุ้งจะแพงนิดนึงเพราะมัน
จะแพงนิดนึงเพราะว่าอาหารทะเลทางนี้ไม่มีทะเลใช่ไหมมันก็จะแบบแพงนิดนึงเอามายากเนาะ ก็จะ กุ้งมาจาก
มันจะมีอา
อาหารทะเลอุ้ย
หารตะวันตก อันนี้อาหารตะวันตก
อาหารตะวันตก
สเต็ก 17,000
อาซาซาสเต็ก
นี่ไงเราต้องพูดว่าอาหารตะวันตก
โอ้โห อยากลองกินบ้างจังเลย สเต็กอะเห็นแต่ในทีวีแบบว่า เหมือนจะนุ่มๆแบบเนี้ยไปดูอีกทีนี่ก็อาหารจีนนะคะอาหารจีนนี่
ก็จะเขียนไว้นี่ไงอาหารจีน
อาหารจีนภาษาไทยภาษาจีนภาษาพม่า
อันนี้เป็ดย่าง
เป็ดย่างประมาณ
เขียนไว้นี่ไงเป็ดย่าง
18,000นะคะนี่คือกุ้งกรอบอันทอดเนี่ย นี่คือ10,000เนาะโอ้โหโอ้โหก็ ไหนอะเมื่อกี้บอกว่าแพงสุดอะ ไหน มีไหน
เดี๋ยวไปช้าๆ
จะเห็นที่
มันจะมี นี่อาหารจีนอันนี้ก็อาหารจีน
อาหารจีน
อาหารจีนจะเยอะหน่อยอันนี้อาหารทะเลเขานี่ไงอาหารทะเลเขาเขียนไว้
โอ้ my god
อาหารทะเล
ปูไงปูอะไรนะปูม้า
ใช่ไง เขาเขียนว่าจานอาหารทะเล
ปูม้า ปูม้านี่แพงมากเลยนะ ดูสิ ปูม้านี่ไปซื้อแบบว่า1 กิโลอ่ะประมาณ20,000กว่าเนี่ย20,000กว่าแต่อันเนี้ยเขามาทำแบบ
หม้อใหญ่มันจะมีหม้อใหญ่หม้อเล็ก
หม้อใหญ่ มีกุ้งมีปูม้าแล้วก็ไส้กรอกแล้วก็อะไรนะโอ้
อัน
นี่คือแบบว่า
นี้ จานใหญ่
จานใหญ่นะคะนี่จานเล็ก นี่จานใหญ่นี่150,000โอ้ my god ไม่เคยเห็นแต่แบบว่า
นี่อันนี้ก็จะเป็น
แพงขนาดนี้ 150,000ก็ประมาณแบบโอ้โห
ซีฟู้ด
เกือบ
3,000
3,000 4,000อะ
หม้อละ 3-4 พันนี่แหละ
3-4 พันอะโอ้สุดยอดต้องมาแบบว่าเยอะๆคนเยอะๆอาหารญี่ปุ่นโอ้อาหารอะไรมีหมด
เขาจะมีทุกเมนูอาหารญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่น
อยู่นี่
อันนี้ก็ญี่ปุ่นอันนี้อาหารเอเชีย
อาชา เอเชีย
เอเชียน
อาเซียน
อาเซียนอาหารอาเซียน
อาหารอาเซียน อาหารพม่าไงอาเซียนนะ
นี่สลัด
สลัดว้าวมีเยอะมาก ทุกคนเราจะมาลองกินอาหารอิตาเลียนโอ้โห my god คือแบบ หรูๆมากเลยเหมือนอะไรนะ
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้นะคะ อันนี้แหละ พี่ใหม่เคยทำให้กินไงกินแข่งกันอะแต่เราจะมาสั่งว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะสั่งอะไรดี
อืม
นี่ดีไหมสีดำเนี่ยอยากกินเส้นดำเนี่ย
อืม
มาดูหน้าตานะคะว่าจะเป็นแบบไหนนะคะแล้วนี่มีกุ้งนะมีอันนั้นอะ
ฮะไม่อร่อย
ไม่เป็นไร อันนี้ไปใส่
ถ้าดูแล้วน่าอร่อยน่าจะเป็นนู่นอันที่หนึ่ง
อันที่หนึ่งเหรอ
มันเขียนว่าอะไรอ่ะ คาโบนาคาโบนาร่าคาโบนาร่าสปาเกตตี้
กาโบ
สปาเกตตี้ถั่วลำ
โหคือแบบ ทุกคน
อ่านไม่เป็นเลยสปาเกตตี้
สาวบ้าน <laughs>
น้ำมันกระเทียม
อ่านไม่เป็นเลย
สปาเกตตี้ถั่วลำ
ชื่อแบบนี้
สปาเกตตี้โปโลเนส
แล้วเรา
สปาเกตตี้ใบชา
จะรู้ไหมว่าเรากินอะไรได้บ้าง อันนี้มีมะเขือเทศอะไม่เอาอะ
เอานั่นเนี่ยเอาค่ะแรกๆเลยเอา
เอาแรกนี่นะ
คาโบนาร่าสปาเกตตี้
แค่เรียกชื่อก็ไม่รอดแล้วอะทุกคน <laughs> ไม่รอดแล้วอะคือแบบมันจะแบบ ตื่นเต้นมากเลยคือแบบ เดี๋ยวก็มี PFC ว่าอีกอะว่าน้องบัวฟองไปที่ไหนไม่ตื่นเต้นไม่มี <laughs> ขนาดจะกินยังตื่นเต้นเลยอะทุกคนก็มันจะเป็นแบบว่า อาหารอิตาเลียนนะคะทุกคนไม่ได้ไปเมืองอิตาเลียนแต่ว่าได้กินที่เชียงตุงมันก็แบบว่า ดีแค่ไหนแล้วอะทุกคน ก็เราจะสั่งไปมาดูหน้าตานะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ จะสั่งอันแรกนี่เลย นี่เลยนะคะ นี่
ว่าชื่อเลย
ชื่ออะโหล
คาโบนาร่า
คาโบ <laughs> คาโบนาร่า
คาโบนาร่าสปาเกตตี้
สปาเกตตี้คาโบนาร่าสปาเกตตี้ โอเค เดี๋ยวก่อน
นี่อยากจะฟัง
ก็ตอนนี้เรามาถามพี่เขาที่รู้ด้านทางนี้นะคะ ก็จะบอกว่า ที่นี่เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรคะพี่ถ้ามา
อันนี้ กัดไทยค่ะ
กระทาย
ค่ะ
ค่ะก็เพิ่งเปิดได้ประมาณ3
ภาษาไทย
วันเองนะคะ ก็ที่นี่เรียกชื่อว่าอะไรนะน้องน้องเรียกชื่อแบบว่าร้านเนี้ยไม่ถูกเลย
ที่ร้านนะคะ อากาต้าแบบอากาต้าอาขานะคะ มันเป็นแบบอาขาธรรมชาติ อันนี้คือมันจะเป็นอากาต้านี่มันจะเป็นแบบชื่ออาขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เพราะว่าค่ะ
ก็อันนี้คือแบบว่ายังสร้างไม่เสร็จใช่ไหมคะ
ค่ะยังสร้างไม่เสร็จค่ะกะว่าอีก1 ปีนะคะ ข้างหลังนี่ก็จะสร้างให้แบบให้เด็กเล่นสไลเดอร์น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะทำแบบทะเลแห้งทะเลทรายแห้งแบบนี้
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นี่ค่ะข้างหลัง
ก็ เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ แล้วก็ถ้ามาถ่ายให้ดูก็อย่าลืมมากันด้วยนะ คือแบบมันบรรยากาศดีมากนะคะ
ใช่ ค่ะแต่มันจะมาไกลหน่อยนะคะ
ไกลหน่อยนิดนึงนะคะก็
แต่ ยังไงก็เดี๋ยวนี้เขาใช้รถกันเยอะเนาะยังไงก็มาถึงได้ค่ะให้มาอุดหนุนกันเยอะๆ <laughs> ค่ะ
ใช่ใช่ ค่ะก็ขอบคุณพี่มากเลยนะคะที่มาตอบคำถามเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ที่นี่ก็แบบว่าทางนู้นอาจจะเป็นเหมือน ธรรมชาติแบบ หรูๆนิดนึงอ่ะทุกคนแต่ทางเนี้ยมันจะมีเหมือนซุ่มแบบ อะไรกระท่อม <laughs> นี่แหละแบบว่านั่งกินชิลๆเหมือนแบบว่าโบราณโบราณนิดนึงนะคะก็จะออกแนวทางแบบนี้นะคะใครที่อยากจะนั่งแบบนี้ก็ได้ใครที่อยากจะไปนั่งที่น้องไปนั่ง ก็ได้นะคะมันจะแบบว่า มันจะต่างกันนิดนึงอะแต่ว่ามันก็จะ ที่ทางนี้ก็ถ้ามีคนมาเยอะแบบนี้ก็จะเต็มแน่นอนอะเนาะมาพามาดู บนสูงนะคะนี่ถ้านั่งแบบนี้ก็ประมาณ8คน 8 คนได้นะทุกคน ถ้ามีน้ำแบบนี้นะถ้าแบบทุ่งนานี่มีข้าวหรือว่าไม่ใช่ก็มีน้ำแบบนี้น่าจะแบบว่าบรรยากาศดีมากอะทุกคน ข้างล่างนี่ก็เป็น สวนสตอ แต่ว่าเพิ่งปลูกเอง นะคะ
นี่ทุกคนตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมาเลย สวยมาก
โอ้
ว้าวสวยมาก
เนี่ยบรรยากาศตรงนี้ดีมาก
น้ำตกเล็กๆ
น้ำตกเล็กๆที่ไหนน้ำแบบว่าเขาทำแบบว่าเหมือนแบบ มันจะแบบว่าดูดีแล้วก็ ดึงดูดอะที่มาต้องถ่ายรูปอะที่นี่อะเราไปถ่ายกันเลยทุกคน ทุกคนถ้าตอนเข้ามาแบบเนี้ยเขาจะแบบว่า ต้อนรับอย่างดีแบบเนี้ยเนาะแต่ว่าต้อนรับแบบสวัสดีอะไรประมาณเนี้ยต้อนรับอย่างดีเลยนะแต่ว่าเขาต้อนรับดีมากอะทุกคน ตอนนี้ก็เราไปกินของกินเราดีกว่าไป
บาย
นี่นะคะก็ของมาแล้ว นี่โชว์พี่ชายหล่อไหม <laughs> ขำนิดนึง <laughs> โอเค นี่คือ ของน้องนะคะแต่ว่าโอ้โหสมาสั่งแบบหลายสีจีวะ มันตัดที่ไรหรอกลองชิมหลายๆอันเนี่ยแต่ว่าอันนี้เหมือนกันมากเลยนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ชานมไต้หวัน ชอบตรงที่แบบไข่มุกมันอะมันจะหวานหวานอะ มันคือแบบถ้าเหมือนน้องเคยเป็นแม่ค้า ชามงไข่ <laughs> ชานมไข่มุกมาใช่ไหมจะแบบว่าธรรมดาไข่มุกนี่จะแบบว่าความหวานไม่มีนะคะ จืดมากแต่เนี้ยอร่อยหวานหวาน ทุกคน ของกินสปาเกตตี้ อิตาเลียน ของเราก็มาแล้วเขาจับยังไงอะเนี่ย อันนี้ไว้ช้อนกา
แล้วแต่เกย
อืม
อ๋อ <laughs> จะยังไม่เป็นเลย แล้วก็กินยังไงยังไม่เป็นเหมือนที่เราแข่งกันกินสปาเกตตี้เอ้ยสปาเกตตี้เนาะ นั่นไง ก็คือแบบไปกินที่บ้านพี่หอมหนุ่มนะเอ้ยที่บ้านพี่ใหม่นะคะคือแบบ แข่งกันกินนะคะ พี่หอมหนุ่มถามว่าทำไมไม่ควรให้เข้ากันหรอทำไมรีบกินกันเลย <laughs> จริงๆแข่งกันกินนะทุกคนทำไมต้องแบบเฮ้ยทุกคนไม่ควรให้เข้ากันหรอ แล้วก็แบบว่ากินกินแบบรีบๆแข่งกันนะทุกคน แต่ว่าตลกมากเลยวันนั้น แต่ตอนเนี้ย นี่ไม่ควรแล้วเพราะว่าเขาควรมาแล้ว
อาหารอิตาลี
<laughs>
อาหารอิตาลีไง
อาหารอิตาลี ไทยเงียบกวางนี่เนาะมันมาหาอาหารของกิน เฮ้ยกลมกวางน่ะน้ำหันโอเค อุ้ยสวยน้องไหมมา คือแบบทุกคนเข้ามาใกล้ๆ เรากลัวคนอื่นกิน <laughs> คือแบบเขากินคนเดียวใช่ไหมแบบหนึ่งจานกินคนเดียวอะแต่ว่าเราจะไปกิน3คนนะคะเพราะว่ามันแพงมากเลยอะทุกคนมันแพงมากก็เลยแบบต้องกิน3คนเนอะ แบบนี้เหรอ เว้ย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  มันหนักมากเลยอะ <laughs> ชอบกินแบบ เปรี้ยวๆแล้วก็ เส้นมันจะแบบว่า นุ่มนิดนึงนะคะ แล้วก็จะหอมออกใบเนี้ยใบอะไรอะ ไม่เคยได้กินเลยกลิ่นนี้มันจะบอกไม่ถูกอะทุกคนแต่ว่าออกเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ อร่อยอยู่ อร่อยอร่อย ตอนนี้กินอีก เดี๋ยวจะทำแบบเขาไงแบบ สู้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 สาวบ้านนอกมากินอาหารอิตาลีอะ ก็กินได้อยู่นะ แต่ว่ามันปั่นไม่เป็นแน่ๆ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ <laughs> แต่กินไม่เป็น
กินเป็นไหมจับเป็นไหมนั่น
บ้านนอกทุกคน <laughs> บ้านนอกทุกคน ไม่ต้องบอกเลยว่าบ้านนอกไหม คือดูการกินก็รู้แล้วอะ <laughs> มาตกอีกละ <laughs> จะได้กินไหมวันเนี้ย <laughs> อะไร
เหมือนพิซซ่าเลย
เหมือนพิซซ่า เหมือนพิซซ่าเลยนะคะ กลิ่นมันเหมือนพิซซ่า พิซซ่าปลอมอะที่เชียงตุงในตลาดจะมีอะ หาประมาณ500จัดนี่แหละ500จัดอันนั้นอะกลิ่นเหมือนแบบนั้นเลย แต่ว่ามันจะออกเปรี้ยวแล้วก็หอมไปกว่านิดนึง กลาง
เป็น
ก็จะขอตัวไปกินก่อนนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากมานะคะ เรียกน้องเป็นไกด์ได้นะ มาได้ตลอดเลย <laughs> ถ้าเลี้ยง <laughs> ก็ เส้นทางก็เราถ่ายมาให้ดูแล้วนะคะ ที่มาถึงร้านเลยนะคะ ก็จะเป็นร้านอากาต้าสตรอเบอรี่นะคะ ก็จะแบบว่า แค่ชื่อร้านก็หรูแล้วทุกคนเข้ามาดูนะคะ ว่าจะดูขนาดไหนนะคะ ก็ เส้นทางนี้ก็มันจะไกลๆนิดนึงเนาะ เหมือนที่น้องถ่ายมาแหละ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับน้องด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่ใส่เยอะไหม
ตอนนี้เราก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะจ่ายตังค์นะคะ นี่นะคะ ประมาณเท่าไหร่
12000လောက်ရှိအောင်
12,800 จัดนะคะ <laughs> ไปเอาไปอ่าน
စပလောက်ဆို
อ่ะ
နောက်တစ်ခါကျလဲလာ
ฮะ
နောက်တစ်ခါကျလဲလာ ဆိုတော့
เบี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหม
เอเล่
อ่ะงี้ไหม เอลลี่เอลลี่ <laughs> ฮะ อะไรนะ
ไอคนมันเหล่ท่ออะ
อะไร
เหล่ท่อหล่อเท่
หลีท่อหล่อเท่มีการให้ทิปด้วยนะคะ ไป let's go เจอกับพี่ทิพย์นะคะ <laughs> วันนี้โอ้ไปจัดฟันมาสวยมากพี่
นี้ <laughs> สวยสวยจริงเหรอ
จริง สวยสวยตลอดเวลา แต่ว่าจัดฟันมันจะพิเศษนิดนึงเอเล่
ก็กลัวไม่สวยเท่ากับน้องๆไงก็เลยไปจัดฟัน
เอเล่โอ้โห มันก็สวยคนละแบบเอเล่ <laughs> ไม่ยอมแพ้เลยสวยคนละแบบ <laughs> โอเค ไปแล้วนะ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายค่ะ